หยุ่มย้ำไป อ่าไปวนแล้วก็ ลองนับย้ำเนี่ยค่ะเนาะสังเกตว่าเฮาวนเฮาแรงลายไปวนเฮาเฮาก็ตีอ่าสังเกตว่าเฮาแรงลายไปวนเฮาเนี่ยก็เฮาค่ะก็ติไล่ไปวนใหม่ๆสังเกตว่าเฮาเฮากลุ่มหยุ่มย้ำไปวนอ่าเก่าๆเฮาเฮ็ดเหมือนเก่านี่ก็เฮาค่ะติไล่เหมือนเก่าก้อยในนั้นค่ะเนาะแล้วก็ไปตั้งหยุ่มย้ำสังเกตว่าเฮาหยุ่มย้ำลองลองใหม่ๆเฮาหยุ่มย้ำว่าเฮาเฮ็ดการออนไลน์ในเฮาเฮ็ดไรเฮาหยุ่มย้ำว่าเฮาเฮ็ดไรเนี่ยก็มันก็เฮาค่ะก็อ่าตีมีตั้งหยุ่มย้ำเฮาค่ะก็ติเฮ็ดกว่าไรในนั้นค่ะเนาะแล้วก็ข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยก็นับย้ำอันที่เฮาเฮ็ดอยู่นั่นเฮานับย้ำอยู่ห้าเฮาเพราะว่าเฮานับย้ำเนี่ยก็เหมือนกับเฮ็ดกะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเล่นๆแล้วก็นับย้ำอำหยุ่มย้ำแล้วก็ไปวนเฮาก็ไล่เนี่ยก็มันก็ไล่นั่นค่ะเนาะอ่าสามเมียวในสังเกตว่าเฮามีสามเมียวในอ่ามันมันตีว่าเฮามีสามเมียวในมันตีมันซึ่งว่าเฮาเฮ็ดทางเฮ็ดการสังก็มันก็ตีออกแหมงมันก็ตีถึงที่ยังหมายของเฮาไล่ในนั่นค่ะเนาะอำใจว่าหน้าการออนไลน์เมียวเหลวไว้ค่ะเนาะกูเมียวเมียวเนี่ยค่ะกูเมียวเมียวเฮาค่ะเฮ็ดไลเฮ็ดไลกูเมียวเมียวเนี่ยค่ะเนาะอำว่าเฮาค่ะตีเฮ็ดการสังสังเกตว่าเฮามีสามสามข้อในค่ะนะเฮามีสามข้อในเฮาเฮ็ดทางก็ไลกูเมียวเนี่ยค่ะเนาะขายของก็ขยะอันนั้นก็ขายออนไลน์ก็ขยะอันนั้นก็อ่าเฮ็ดหน้าการใหม่ๆก็ขยะเนี่ยค่ะเนาะ เฮาค่ะตื้นอันในไลเนี่ยค่ะเนาะเฮาค่ะตื้นยุ่มย้ำเนี่ยค่ะเนาะว่าเฮายุ่มย้ำเฮานับย้ำแล้วก็ไปวนเฮาก็ไล่เนี่ยเฮ็ดอีสังก็ตื้นไลตื้นไลตาสีเนี่ยค่ะเนาะ